สวัสดีตอนเช้าตอนสิบโมงเช้าค่ะ วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ถ่ายวิดีโอทุกวัน เนื่องจากทำงานยุ่งนะคะมัวแต่อ่านนิยายด้วยนู่นนี่นั่นทำสวนอีก ลืมมือลืมเว้นเลยจะพอพี่น้อง มื้อเช้าวันนี้นะคะ เมนูสิ้นคิด ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ผักอะไรอะ ผักกะหล่ำปี ผักกะหล่ำปีผัดนะคะ แล้วก็ไข่ไก่สี่ฟอง ที่เก๋เคยไปรอบที่แล้วเนาะ น้ำหนักสิบโล ทานไข่ได้หนึ่งฟองนะคะสำหรับคนกินคีโต เก๋แปดสิบแปดก็ อืม <laughs> แปดลูก แต่ก็ไม่ได้กินถึงแปดนะ ส่วนมากก็ประมาณห้า สี่ บางเยอะสุดนี่รู้สึกจะเป็นหกหรือเจ็ดลูกเนี่ยค่ะ ยังไม่ยังไม่ถึงแปดสักวัน แต่ก็ไม่ได้กินทุกวัน แต่ช่วงนี้เบื่อหมูนะคะ ต้องเปลี่ยนบางกินปลากินไข่นะคะ มาค่ะ ทานมื้อเช้ากันค่ะทุกคน